สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาเล่า เรื่องหลอนนะคะ ที่ ห้องพระอ่างทองนะคะ ที่ห้องพระอ่างทอง ห้องพระอ่างทองเนี่ยเป็นห้องพระที่2นะคะ ที่พี่อ้อยไปอยู่เนาะ ห้องแรกก็ที่แรกก็คือนครสวรรค์นะคะ ที่พี่อ้อยเล่าไปแล้วเนาะ แต่อันเนี้ยเป็นอ่างทองนะคะ ที่พี่อ้อยจะบอกว่าพี่อ้อยจะขับรถจาก อยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาท พี่อ้อยจะขับรถแบบนี้เนาะ ก็จะอยู่อยุธยาด้วย แต่อยุธยา ก็มันเป็นบ้านเกิดเราเนาะ ตรงนั้นก็มีห้องพระเหมือนกัน แต่ห้องนั้นยังไม่เคยเจออะไรนะคะ แต่ที่อ่างทองเนี่ย ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่หลอนก็คือ ห้องพักของญาติธรรม หรือห้องพักคนที่ไปทำงานที่นั่นนะคะ ก็จะอยู่ชั้นล่าง ชั้น2ก็จะเป็นห้องพระใหญ่นะคะ เป็นห้องพระใหญ่ ที่นี่จะมีแค่2ชั้นเนาะ จะมีชั้นล่างกับชั้น2 ซึ่ง ฝั่งผู้ชายก็จะอยู่ถ้าเดินจากข้างหลังนะคะ ผู้ชายจะอยู่ฝั่งซ้าย ผู้หญิงจะอยู่ฝั่งขวาเนาะ แต่ถ้าเดินย้อนขึ้นมา ผู้หญิงจะอยู่ซ้าย ผู้ชายอยู่ขวา ก็จะมีทางเข้า2ทางก็คือด้านหลังกับด้านหน้า ด้านหน้าจะต้องขึ้นจากห้องพระแล้วเดินลงมาชั้นล่างนะคะ ก็ตรงนั้นก็ พี่อ้อยอยู่ตรงนั้นก็นานเหมือนกันเนาะ นานเหมือนกัน ก็ ไม่ได้เจออะไรนะคะ แต่เพราะว่าตรงนั้นน่ะ พี่อ้อยคิดว่าแบบเราอยู่กันหลายคนเนาะ อยู่กันหลายคน การที่นอนในสถานธรรมหรืออยู่ในห้องพระนะคะ ที่นั่นจะไม่มีที่นอนให้นะคะ จะมีแต่เสื่อผืนยาวๆเนาะ ถ้าเราอยากนอนนิ่มๆ แล้วก็เอาเสื่อมาพับหลายๆชั้นแล้วก็นอน ก็เสื่อก็จะทำประมาณแบบตัวเราพอดีพอดีนอนเนาะ ก็พอดีพอดีนอน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดิ้นไปไหน เพราะว่า นอนกันเยอะนะคะ ก็จะมีพี่อ้อย มีน้องอีก2คนนะคะ มีพี่อ้อย แล้วก็จะมีบางทีพี่อีกคนนึงที่เป็น คนที่จะเป็นเจ้าของห้องพักที่ชัยนาท ก็บางทีเขาก็มานอนด้วย แล้วก็นอนคุยกัน บางทีก็4คน5คนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไม่มีใครเลย บางทีพี่อ้อยก็อยู่ตรงนั้นคนเดียวนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็อยู่ตรงนั้น แต่ถ้ามีหลายๆคนอยู่อ่ะ สมมติว่าถ้าพี่อ้อยจะโทรหาลูก โทรหาลูกชายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พี่อ้อยจะไม่คุยในห้อง เพราะว่าบางทีรบกวนการนอนของเขา เพราะว่าทุกคนทำงานนะคะ กลางวันเนี่ยจะต้องออกไปทำงานเนาะ เช้าจะต้องทำของขาย แล้วกลางวันเราก็จะต้องออก ไปดูแลพวกญาติธรรม ไปดูแลแบบ ญาติที่ พี่น้องที่อยู่ตามทุ่งตามชนบทเนาะ ก็คือจะต้องออกจากสถานธรรมทุกคนนะคะ ออกไปทำงานเนาะ ออกไปแบบเอาข้าว เอาขนม เอาน้ำ เอานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเอาออกไปแล้วก็ไปเยี่ยม ชาวบ้านนะคะ แถวๆนั้นเนาะ บางทีก็มีผลไม้มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปเยี่ยม แล้วก็ไปพูดคุยไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ทุกคืนพี่อ้อยก็จะโทรหาลูกโดยที่พี่อ้อยออกไปนั่งหลังบ้านยุงเยอะค่ะยุงเยอะ ตรงนั้นจะมีต้นจำปี หนึ่งต้น ขอโทษนะคะ อุบิเหตุนิดหน่อย คือข้างหลังห้องพระนะคะก็จะมี ต้นจำปีเนาะ ต้นจำปีเนี้ยพี่อ้อยเคยแบบเราไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆ โอ้โหต้นจำปีออกดอกเต็มต้นเลย ขึ้นไป ดึงจำปีนะคะดึงกิ่งออกมาเก็บเพื่อจะไปถวายพระนะคะไปถวายองค์พระอยู่ที่ข้างชั้นบนเนาะ ก็จะเก็บแบบเนี้ยจะเก็บประจำถ้ามีนะคะ ก็มีวันหนึ่งพี่อ้อยแบบ เป็นอะไรที่แบบ กลัวเนาะเพราะว่าน้องเห็นพี่อ้อยไม่เห็น พี่อ้อยดึงกิ่งมาเพื่อจะมาเก็บดอกจำปี งูค่ะงูอยู่บนนั้นเนาะ งูอยู่บนนั้นแล้วก็หัวก็มาทางหน้าพี่อ้อยเลยนะแต่พี่อ้อยไม่เห็นน้องที่ยืนอยู่ข้างหลังรอรับจำปีจากพี่อ้อยอ่ะ พี่อ้อยงูพี่อ้อยก็ฮะไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาบอกข้างหน้าพี่อ้อยไงหันไปโอ้โหหน้าจะชนหน้ากันอยู่แล้วอ่ะแต่พี่อ้อยไม่เห็นอ่ะพี่อ้อยก็เลยค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อยกิ่งไปเนาะแล้วก็ลงมาแล้วก็ ไม่เอาแล้ว <laughs> ตอนนี้ใครจะเก็บก็เก็บแล้วหน้าที่นี้พี่อ้อยไม่รับอีกต่อไปเนาะ ก็จากตรงนั้นเนาะ ก็พอครั้งนี้พี่อ้อยพูดถึงกลางคืนนี้ไปถึงต้นจำปีตอนกลางวัน <laughs> ตอนจำปีเก็บตอนเย็นนะคะ คือนั่งหลังห้องพระ ก็ มีจะมีแคร่เก่าๆนะคะแคร่เก่าๆที่เรานั่งทำงานกันเนาะจะปอกผัก จะทำน้ำงาจะทำน้ำข้าวโพดน้ำฟักทองเราจะเตรียมของกันอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเข้าโรงครัวนะคะเพื่อจะเตรียมของไว้ขายในช่วงเย็นเนาะแต่พอค่ำคืนแล้วตรงหลังบ้านจะไม่มีใครเลยนะคะ บางทีนึกขึ้นได้ก็โทรหาลูก บางทีลูกก็โทรหาเราก็จะโทรตอนดึกเนาะเพราะลูกเรียนช่วงนั้นลูกเรียนแล้วพี่อ้อยก็อยู่สถานธรรม ก็จะออกไปนั่งคุยหลังบ้าน พอคุยไปแล้วก็จะมองนู่นมองนี่เพราะว่าข้างหน้าพี่อ้อยตรงที่พี่อ้อยนั่งอ่ะจะเป็นต้นจำปีใช่ไหมแต่ถัดมาก็จะเป็นแค่เป็นโต๊ะเป็นอะไรเงี้ยก็จะนั่งตรงโต๊ะแต่ไม่ได้นั่งใกล้ต้นจำปีนะคะเพราะกลัวงู แต่ว่ามืดไม่ได้เปิดไฟ ก็จะนั่งคุยกับลูกคุยไปคุยไปก็จะคุยอย่างเงี้ยคุยทุกวันทุกวันทุกวันเราก็จะคุยอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะเพราะว่า รถสถานธรรมที่ใช้ก็จะจอดใต้ต้นไทรซึ่งต้นไทรก็จะอยู่ใกล้ต่อทางที่พี่อ้อยนั่งเนี่ยแหละแล้วถัดไปนิดนึงก็เป็นต้นไทรนะคะต้นไทรที่ใหญ่มากๆตรงนั้นน่ะ หลายๆคนเขาเคยบอกเนาะหลังจากที่ เขาถามว่าพี่อ้อยออกไปนั่งทำไมข้างนอกเราอ๋อพี่ไปนั่งคุยโทรศัพท์ พี่อ้อยไม่รู้เหรอ ตรงนั้นน่ะถามทำไม ตรงนั้นน่ะ ทำไมล่ะ ก็ตรงนั้นน่ะเขาพูดแค่เนี้ยพี่อ้อยก็ แต่ไม่มีอะไรหรอกพี่อ้อยไม่เคยเห็น พี่อ้อยไม่เคยเห็นเพราะว่าพี่อ้อยมาอยู่ที่นี่พี่อ้อยคิดว่าพี่อ้อยมาทำงานเนาะพี่อ้อยไม่ได้มาทำอะไรในสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ลบหลู่เขาอะไรประมาณนั้นเนาะ น้องเขาบอกว่ามีน้องคนหนึ่งอ่ะเขามาช่วยงาน ที่นี่ แล้วเขาก็เดินมืดๆเนี่ยแหละเขาเดินจากห้องพระเดินแต่ว่าเขาไม่เดินข้างในห้องพระคือประตูข้างในเขาปิดเขาก็เดินรอบนอกก็รอบนอกก็จะเป็นแบบพอออกจากข้างหน้าปุ๊บก็จะเดินอ้อมมาก็จะเป็นลานนะคะเป็นลานถ้าฝนตกตรงนั้นจะมีต้นหญ้าขึ้นเยอะ มีต้นหญ้าขึ้นแล้วก็จะมีผักบุ้งที่นั่นอร่อยมากๆเป็นผักบุ้งที่ยอดไม่ยาวประมาณเนี้ยพี่อ้อยชอบเก็บ จะเก็บเพราะถ้าฝนตกเมื่อไหร่พี่อ้อยจะเก็บผักบุ้งตรงนั้นละมาทำกับข้าวกินกันมาลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็คืออร่อยเนาะเราทำน้ำพริกเจเนาะ แล้วก็มีผักริมรั้วมีอะไร เขาบอกว่าน้องคนนั้นน่ะ เขาก็เดิน แล้วเขาก็แงะมองเข้าไป เขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงนั่งห้อยขา ใส่ชุดขาวนั่งห้อย วิดีโอตัดค่ะพี่อ้อยฟังแล้วพี่อ้อยขนลุกอ่ะพี่อ้อยนั่งประจำนะคะแต่พี่อ้อยไม่เคยเจออะไรเนาะไม่เคยเจออะไรตรงนั้นเนาะ พี่อ้อยก็เลยบอกว่ามันคงเป็นบุญของพี่อ้อยเนาะเพราะว่าเราอุทิศตัวเพื่องานทำเราคิดดีทำดีก็คงจะไม่มีอะไรใครมาแค่ มาก้ำกายเราเนาะก็เหตุการณ์ร้ายๆอะไรก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับพี่อ้อยนะคะแต่ที่มีก็คือมี ขุ่นข้องหมองใจในเรื่องการทำงานนะในเรื่องที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเตือนแล้วเด็กไม่เชื่อหรืออะไรประมาณนั้นก็มีแค่นั้นเองแต่นอกนั้น ก็จะเป็นเรื่องที่แบบเราไม่เคยพบเคยเจอแต่ว่าถ้าถามว่าหลอนไหมหลอนนะคะหลอนแต่ว่าพี่อ้อยไม่เคยเจอค่ะหลังจากนั้นที่เขาพูดกันพี่อ้อยก็ยังไปนั่งนะพี่อ้อยก็พยายามแบบค่อยๆแหงนตา แหงนหน้ามองไม่มีค่ะไม่มีเขาอาจจะเป็นคนที่ดวงไม่ดีหรือดวงตกจริงๆหรือว่าเขาอาจจะมีอะไรติดค้างกันหรือเปล่าเราไม่รู้เนาะเขาถึงได้พบเห็นในสิ่งที่ไม่มีใครอยากเห็นนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับห้องพระอ่างทองนะคะพี่อ้อยก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ